ล้วงรักจอมวายร้าย บทที่2 ภารกิจไม่คิดฝัน หญิงสาวพาร่างบอบบางและก้นพังๆ เดินกลับมายังที่พัก ซึ่งเป็นห้องพักขนาดกลางสำหรับมนุษย์เงินเดือนทั่วไปของที่นี่ ซึ่งทางบริษัทต้นสังกัดที่เมืองไทยจัดการให้ทั้งหมด รวมทั้งเงินในกระเป๋าสำหรับใช้จ่ายในแต่ละเดือน อย่างที่บอกว่ามันเป็นทริปในฝันก่อนมาถึง แต่เมื่อเท้าน้อยๆ ย่างเหยียบลงบนแผ่นดินกังหันสีส้ม กลางดงทิวลิปเท่านั้นล่ะ เธอเพิ่งรู้ว่าเสนอตัวมาแดนนรกภูมิแท้ๆเลย ภารกิจผีอะไรเนี่ย เธอสบถอย่างโกรธในตอนนั้น แต่จะโกรธและโทษใครได้นอกจากตัวเอง ก็เธอช่วงชิงรางวัลนี้กับพนักงานคนอื่นๆเอง แข่งแทบตาย สุดท้ายอย่างกับโดนปล่อยเกาะ ทำงานไม่สำเร็จก็อดกลับบ้าน ถ้ารู้งี้ไม่ไปช่วงชิงกับเขาก็ดีหรอก เฮ้อ แต่ถึงอย่างไรก็เถอะ ไหนๆก็ได้มาแล้ว เพราะฉะนั้นภารกิจตามหาพ่อต้องได้ไปต่อ พ่อคะ เราต้องพบกันนะคะ และพ่อต้องกลับไทยไปพร้อมกับหนู แม่รอพวกเราอยู่ค่ะ เธอคิดในใจอย่างมุ่งมั่น การมาทำงานตามลูกชายกลับไปรับตำแหน่งให้ท่านประธาน ถึงแม้จะหนักหน่วง หนักไม่หนักก็ดูเขาทุ่มเธอออกจากเพนท์เฮาส์ก็คงพอการันตีความร้ายกาจของเขาได้ แต่ถึงกระนั้น เธอก็พอที่จะมีอภิสิทธิ์พวกนั้นแบบไม่มีขีดจำกัด แต่ก็ใช่ว่าจะดีใจ เพราะเมื่อแลกกับภารกิจที่เธอต้องทำให้สำเร็จแล้ว มันเดิมพันมากกว่าหลายขุม ย้อนคิดถึงอาทิตย์ที่แล้ว เธอยังเจ็บไม่หาย ทำไมเจ้านายถึงใจร้ายทำกับเธอได้ลงคอ แบบนี้มันเท่ากับลอยแพเธอชัดๆเลย ภารกิจไม่สำเร็จไม่มีทางกลับบ้าน ว่าไงนะคะ หญิงสาวแผดเสียงลั่น
คุณได้ยินชัดแล้วครับ สลิสา คุณต้องอยู่ที่นั่นจนกว่าภารกิจจะสำเร็จ
แจ็คกี้กรอกเสียงมาตามสาย หลังจากเธอออกจากสนามบิน มุ่งหน้าสู่ที่พัก ทำไมไม่บอกตั้งแต่อยู่ไทย การตัดสินใจของเธอจะได้ไม่เป็นแบบนี้ หญิงสาวยกมือขึ้นกุมศีรษะจนผมยุ่ง เธอตกหลุมพรางท่านประธานเสียแล้ว เวรกรรมจริงๆ แต่มันนอกเหนือจากข้อตกลง หญิงสาวคราง เสียงตอบโต้ของพนักงานชั้นผู้น้อย เบาแผ่วยิ่งกว่าสายลมพัดผ่าน
คุณคือผู้ถูกเลือก อย่าลืม
แจ็คกี้ย้ำ เธอถูกเลือกชนะ ต้องภูมิใจสิ และทำภารกิจให้สำเร็จด้วย อย่าหืออย่าอือ ทำไมพวกคุณไม่บอกฉันตรงๆตั้งแต่แรกว่าฉันต้องมาพาเจ้านายน้อยจอมเฮี้ยวกลับไทยไม่งั้นฉันก็ไม่มีสิทธิ์กลับเมืองไทยเหมือนกัน
ถ้าแบบนั้นใครจะยอมไปล่ะครับ คุณก็รู้เจ้านายน้อยน่ะหัวแข็งแล้วก็ร้ายกาจเจ้าเล่ห์แค่ไหน ทั้งแสบสันทั้งอันตราย จะว่าโหดก็ได้นะครับคุณ
แจ็คกี้หมายถึงซาเรกหรือดร.อลัน ซาเรกเวสลีย์บุตรชายเพียงคนเดียวของอีวาน ซาเรกเวสลีย์ประธานกรรมการบริหารบริษัทต้นสังกัดของเธอนั่นเอง แล้วอะไรทำให้ท่านตัดสินใจว่าฉันจะทำงานนี้สำเร็จคะ
เพราะคุณมีคุณสมบัติหลายๆอย่างที่คนอื่นไม่มีนะสิ ซาลิสา ขอให้โชคดีกับภารกิจ
โธ่แจ็คกี้มันไม่ยุติธรรมเลยหญิงสาวครวญ
ผมรู้ว่าคุณทำได้ ซาลิสา
แล้วแจ็คกี้ก็วางสายไปเสียดื้อๆเหลือไว้เพียงหญิงสาวพนักงานระดับต๊อกต่อยยืนงงในดงทิวลิปอยู่แบบนี้ หญิงสาวถอนใจอย่างเหน็ดเหนื่อยเมื่อย้อนคิดถึงวันแรกที่เดินทางมาถึงเนเธอร์แลนด์ก่อนเอนหลังนอนราบลงบนเตียงอย่างอ่อนล้าหลับตาแน่นก่อนที่น้ำตาจะไหลเนื่องจากไม่สามารถบังคับได้เธออุตส่าห์ฝันว่าจะได้มาดูงานและเที่ยวเที่ยวและท่องเที่ยวมีเวลาจะไปบ้านคุณย่าและตามหาคุณพ่อผู้ให้กำเนิดบ้างแต่นี่ทุกอย่างกลับไม่เป็นตามแผนที่วางเอาไว้นรกชัดๆเลยมั้งเนี่ยพังทริปในฝันของฉันแทนที่จะปังกลับพังไม่เป็นท่าพังพังพังมันกลายเป็นแบบนี้ได้ยังไง สลิสาครวญในใจความเหนื่อยล้าทั้งร่างกายและหัวใจทำให้หญิงสาวเผลอหลับไปโดยอัตโนมัติชีวิตน้อยๆของพนักงานเงินเดือนที่น่าสงสาร ลืมตาตื่นขึ้นมากลางดึกเวลาที่นี่เกือบตี 2ตรงกับที่เมืองไทยประมาณเกือบ8 โมงเช้าที่นั่นเช้าแล้วนี่เธอจึงหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมาต่อสายโทรหามารดาที่เมืองไทยตอนนี้แม่อยู่กับป้ารักซึ่งเป็นพี่สาวแท้ๆของแม่นางจะเป็นคนคอยดูแลพาแม่ไปโรงพยาบาลตามนัดของคุณหมอการได้รับคีโมอย่างสม่ำเสมอนั้นจะเป็นผลดีแต่ก็มีผลข้างเคียงด้วยเช่นเดียวกันโอกาสที่แม่จะหายมีค่าพอกันกับโอกาสที่แม่จะจากเธอไปแต่ที่ครอบครัวทำได้คือให้กำลังใจและทำทุกอย่างให้ดีที่สุดอย่างน้อยแม่ก็ไม่ได้สู้เพียงลำพังเราสู้กันทั้งครอบครัวและผู้ป่วยมะเร็งอีกนับล้านพวกเราล้วนอยู่ทีมเดียวกันทีมสู้มะเร็ง ฮัลโหล เสียงผู้เป็นป้ารับสาย ทำไมคิดถึงบ้านขนาดนี้นะ หญิงสาวหลับตาแน่น พยายามกลั้นน้ำตาเอาไว้ ไม่ให้ไหล เพราะเกรงว่าเวลาที่ร้องไห้ มารดาและป้าจะจับสังเกตได้จากน้ำเสียงระหว่างพูดคุยว่าเธอกำลังร้องไห้ ชีวิตกำลังเศร้า กลัวพวกท่านจะเป็นห่วงและกังวลไปกับเธอ เข้มแข็งไว้นะ ลิซ่า หญิงสาวเตือนตัวเองในใจ ป้าจ๋า นี่ลิซ่าเองนะ หญิงสาวเอ่ยทักทายไปตามสาย ความจริงด้วยความทันสมัยของเทคโนโลยีการสื่อสาร เธอจะใช้วิดีโอคอลก็ย่อมได้ แต่เพราะเจอเรื่องราวร้ายๆมาทั้งวัน และรู้สึกเหน็ดเหนื่อย เธอจึงไม่อยากจะให้แม่และป้าเห็นสีหน้าที่ไม่สู้ดีนักของเธอในตอนนี้ กลัวว่าท่านจะยิ่งเป็นห่วง เธอไม่อยากจะให้ท่านมีเรื่องให้ต้องคิดหรือกระทบกระเทือนจิตใจ และเป็นห่วงเธอมากจนเกินไป เฮ้อลิซ่า ว่ายังไงล่ะลูก ผู้เป็นป้าทักทายด้วยเสียงดีใจ แม่ล่ะ แม่ทำอะไรอยู่คะ เธอเอ่ยถามหามารดาอันเป็นที่รัก แม่กำลังกินข้าว แกจะคุยกับแม่เหรอ น้ำเสียงของป้ารักยังคงอ่อนโยน มีเมตตา แม้ไม่เห็นหน้าก็รู้ว่าป้าของเธอยังยิ้มและมีความใจดีไม่เคยเปลี่ยนเลย คิดถึง ค่ะ ว่าไง ลิสา แม่จ๋า คิดถึงแม่ที่สุดเลย ลูกสาวคนเดียวเริ่มอ้อน แม่ก็คิดถึงลิสานะลูก ที่นั่นเป็นยังไงบ้าง นางเอ่ยถามสารทุกข์สุขดิบของผู้เป็นลูก จะว่าไปเมื่อหลายปีมาแล้ว นางเคยไปเยือนเนเธอร์แลนด์หนึ่งครั้งในชีวิต คราวที่คบหาดูใจกับพ่อของซาลิสา ตอนนั้นหญิงสาวยังไม่เกิด บ้านเมืองของเขาเป็นระเบียบเรียบร้อย มีหลายอย่างที่ทันสมัย แต่ประชากรของเขาล้วนเคารพซึ่งกันและกัน มีระเบียบวินัย บ้านเมืองเขาก็สะอาดเรียบร้อยสวยงามน่าอยู่ บิดาของซาลิสาพานางไปท่องเที่ยวและรู้จักกับแม่ของเขา หรือย่าของซาลิสานั่นเอง แต่เพราะเขาทำงานด้านวิศวกรรม การย้ายที่ทำงานไปต่างประเทศจึงเกิดขึ้นบ่อยๆ ในช่วงเวลานั้น เขามาทำงานที่ประเทศไทย ความรักของพ่อกับแม่จึงเริ่มบังเกิดขึ้น และซาลิสาจึงได้มีโอกาสลืมตาดูโลก ลิสาสบายดีค่ะแม่ มาถึงได้ก็ได้ดูงานเลย ดูงานจนก้นช้ำเลยแม่จ๋า ประโยคหลังเธอคิดในใจ ตั้งใจนะลูก เอาใจใส่งานนะ ผู้เป็นมารดาเตือน ทำไมเธอถึงคิดถึงแม่ คิดถึงป้า แล้วก็คิดถึงบ้านมากมายขนาดนี้นะ ทั้งๆที่อยู่ในประเทศที่สวยงามขนาดนี้ แต่ทำไมหัวใจมันถึงรู้สึกเดียวดาย นี่ละสินะที่ใครเขาก็บอกว่าอยู่ที่ไหนก็ไม่สุขใจเหมือนบ้านเราสลิสาพยายามข่มน้ำตา แต่มันก็เริ่มค่อยๆซึมออกมา จนต้องขยี้ตาแรงๆ เพื่อไล่น้ำตาออกไป ก่อนสูดหายใจเข้าลึกๆเพื่อตั้งสติ จ้าแม่ เดี๋ยวอีก 2-3 วัน ลิสาจะโทรหาคุณย่านะแม่ จะออกตามหาพ่อจริงจังแล้ว แต่ตอนนี้เพิ่งมาถึง งานก็ยังไม่ลงตัวเลย เพิ่งจะได้เข้าที่พัก แล้วก็สำรวจรอบๆเมืองน่ะ ยังกลัวหลงอยู่ สลิสารายงานมารดา เออ ดีดีลิสา อยู่2 อาทิตย์เหรอ ถ้านางจำไม่ผิด ลูกสาวเคยบอกอย่างนั้น แม่นี่ล่ะที่ลิสาโทรมาหา ลิสาอาจจะได้อยู่นานกว่านั้นนะ แต่แม่จ๋าไม่ต้องห่วงนะ เรื่องค่าใช้จ่ายน่ะ บริษัทออกให้หมดเลย โอ้ยอยู่นานจัง ก็งานท่าทางจะติดพันน่ะแม่ บริษัทใหญ่ๆก็เงี้ยแหละ แม่จ๋าไม่ต้องห่วงนะ ลิสา หนูก็ดูแลตัวเองดีๆนะลูก แต่บ้านเมืองเขาอ่ะเจริญ คงไม่มีโจรผู้ร้ายชุกชุมหรอกใช่ไหม มารดานึกห่วง ลูกสาวตัวคนเดียว ไปอยู่ไกลบ้านแบบนั้น จะอยู่ยังไง นอนยังไง กินยังไงบ้างก็ไม่รู้ ก็ยังไม่เจอนะแม่ ไม่มีอะไรน่าห่วงหรอกแม่ มีแต่คนหล่อๆ ลิสาได้เห็นกังหันลมของจริงด้วยนะแม่ อันเบ้อเริ่มเลย ได้ดูทิวลิปด้วยค่ะ เดือนพฤษภาคมเป็นช่วงที่ดอกทิวลิปบานสะพรั่งในสวนเคอร์เคนฮอฟ ซึ่งเปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชมทั่วบ้านทั่วเมือง ส่วนกังหันลมของที่นี่ ปัจจุบันเหลือเพียงไม่กี่ตัว จะปรากฏอยู่ที่หมู่บ้านซานสคาน กังหันลมของเนเธอร์แลนด์ เดิมใช้เพื่อผลิตพลังงาน เพราะสภาพภูมิประเทศของเนเธอร์แลนด์อยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเล จึงทำให้มีพลังจากทิศทางลมนำมาใช้ประโยชน์ได้ งั้นเหรอ ดีดีดี ถ่ายรูปมาเยอะๆนะ แม่อยากเห็น พ่อของลูกเคยพาไปเที่ยวครั้งหนึ่ง สมัยแม่เป็นสาวๆ ถึงวันนี้ก็ นานมากแล้วไม่รู้ตอนนี้บ้านเมืองเขาจะเป็นยังไงบ้างมารดาเล่ารอยยิ้มก็โปรยออกมาด้วยความถวิลหาช่วงเวลาดีๆที่แสนประทับใจในอดีตค่ะแม่ไว้ หนูไปเยี่ยมคุณย่าแล้วจะให้พ่อโทรมาคุยกับแม่นะคะ จ้าลูก แม่งั้นลิสาวางสายแล้วนะที่นี่ดึกชละพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าไปทำงาน เธอหยุดหายใจ อาจจะได้ขึ้นเรือยอชต์หรูเลยนะแม่ ถ้าเขาให้หนูไป ประโยคสุดท้ายเธอคิดในใจสลิสาโม้แต่พูดความจริงออกไปไม่หมดว่าเธอจะไปตามจิกตัวด็อกเตอร์เวสลีย์กลับเมืองไทยเธอต้องไปขวางไม่ให้เขาขึ้นเรือยอชต์ไปพักผ่อนกับนางแบบดังแต่ ไม่เธอก็แอบขึ้นเรือไปด้วยเพราะถ้าไม่ทำอะไรที่ระห่ำแบบนี้ภารกิจนี้คงไม่สำเร็จสักทีนั่นก็หมายความว่าการออกตามหาพ่อก็ต้องยืดเวลาออกไปอีกซึ่งนั่นเธอรอไม่ได้สลิสาต้องการพาพ่อกลับไปเยี่ยมแม่ให้เร็วที่สุดโอ้โห งั้นก็นอนเถอะนะลูกนะผู้เป็นแม่บอกค่ะแม่ แม่จ๋า ลิสารักแม่นะ รักมากๆแล้วก็คิดถึงแม่ ทุกลมหายใจเลย ปากหวานจริงลูกสาวแม่นางเอ่ยกลัวเสียงหัวเราะยิ่งคุยกันก็ยิ่งคิดถึงลูกสาวขี้อ้อนคนนี้จริงๆลิสาวางสายก่อนนะแม่เสียงอิดออดแกมออดอ้อนของลูกสาวไม่รู้ใครจะวางสายก่อนใครต่างก็อยากคุยนานๆจ้าลูกแค่นี้ละไว้ค่อยคุยกันใหม่นางว่าก่อนกดวางสายไปอย่างเสียดายรู้สึกใจหายอยู่เหมือนกันที่ตอนนี้ลูกอยู่คนละซีกโลกไม่รู้ว่าจะอยู่อย่างไรกินอย่างไรและนอนอย่างไร หัวอกของคนเป็นแม่คิดแล้วก็อดเป็นห่วงไม่ได้แม้จะเป็นบ้านเกิดของคนเป็นพ่อและหญิงสาวเคยไปเมื่อครั้งอายุได้ขวบเศษแต่นั่นมันก็นานมากแกยังจำความไม่ได้เลยกระมัง ล้วงรักจอมวายร้ายบทที่ 2ภารกิจไม่คิดฝัน หญิงสาวพาร่างบอบบางและ